สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากๆครับ พลังของการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราทำแบบสม่ำเสมอ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ แนวคิดนี้มาจากหนังสือดัง Atomic Habits เนาะที่บอกว่าแค่เราพัฒนาตัวเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันสร้างความแตกต่างได้เยอะมาก
ใช่ครับ ตอนแรกผมก็คิดว่า เอ๊ะหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันจะไปพออะไร แต่พอมาดูเรื่องเออตัวเลขคณิตศาสตร์เบื้องหลังนี่ อือหือเลย
ๆ จริงค่ะ มันไม่ใช่แค่บวกไปเรื่อย ๆ นะคะ แต่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าพลังทบต้น exponential growth นะคะ
ทบต้นยังไงนะครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
คือถ้าเราดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ พอครบปีเนี่ยไม่ใช่แค่ดีขึ้น สามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือ สามถึงสี่ เท่านะ
อือหือ
แต่มันคือ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลัง สามร้อยหกสิบห้า ค่ะ ผลลัพธ์มัน โอ้โห เกือบ สามสิบแปด เท่าเลยนะคะ
โห สามสิบแปด เท่า จากแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อวันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แล้วลองคิดกลับกัน ถ้าเราแย่ลงวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ล่ะ
อืม ก็คงลดลงไปเยอะเหมือนกัน
เยอะกว่าที่คิดค่ะ ศูนย์จุดเก้าเก้า ยกกำลัง สามร้อยหกสิบห้า มันเหลือแค่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม เอง คือแทบไม่เหลืออะไรเลยค่ะ
โห เห็นภาพชัดเลยครับว่า ไอ้เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ทำซ้ำๆเนี่ย มันสำคัญจริง
ใช่ค่ะ ความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนจริง ๆ มันมักจะมาจากอะไรแบบนี้แหละค่ะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ตูมเดียว
ๆ แล้วเออในทางปฏิบัติล่ะครับ ถ้าเราอยากจะเริ่มสร้างการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ แบบนี้บ้าง ควรเริ่มยังไงดีครับ เห็นมีพูดถึงเทคนิคแบบเริ่มให้เล็กมาก
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าเล็กจนปฏิเสธไม่ได้ค่ะ คือลด hurdle ลดอุปสรรคในการเริ่มให้ต่ำที่สุดเลย
ๆ เช่น
เช่น แทนที่จะตั้งเป้าว่า ฉันจะวิดพื้น สามสิบ ครั้งทุกวัน ก็เริ่มแค่ ห้า ครั้งพอ
ห้า ครั้งเองเหรอครับ
หรืออ่านหนังสือวันละบทก็เริ่มแค่วันละหน้าเดียวพอค่ะ
แต่แค่นั้นมันจะรู้สึกว่าได้ทำอะไรจริงๆอะครับ แบบมันน้อยไปหรือเปล่า
คำถามดีค่ะ คือช่วงแรกสุดเนี่ย เป้าหมายไม่ใช่ปริมาณค่ะ แต่เป็นการสร้างหลักฐาน
หลักฐาน
ใช่ค่ะ สร้างหลักฐานให้สมองเราเห็นว่า เฮ้ย เราทำได้นะ เราเป็นคนอ่านหนังสือนะ ถึงจะแค่วันละหน้าก็ตาม
อ๋อ เหมือนการสะสมแต้มความสำเร็จเล็ก ๆ ให้ตัวเองเลยล่ะครับ
มีอีกเทคนิคที่ work มากค่ะ เรียกว่า habit stacking หรือการซ้อนนิสัย
ซ้อนนิสัย
ก็คือเอานิสัยใหม่ที่เราอยากสร้าง ไปผูกติดกับนิสัยเดิมที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ เช่น พอแปรงฟันเสร็จนิสัยเดิม ก็อ่านหนังสือหนึ่งหน้านิสัยใหม่เลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แบบนั้นเลย หรือว่าพอชงกาแฟตอนเช้าเสร็จ ก็อาจจะฟัง podcast ความรู้สักสามถึงห้า นาที
อืม มันเหมือนใช้กิจวัตรเดิมเป็นตัวนำทาง ไม่ต้องคิดเยอะว่าจะทำตอนไหนดี
ถูกต้องค่ะ ลดแรงเสียดทานไปได้เยอะเลย แล้วก็มีอีกเรื่องที่ช่วยลดแรงเสียดทานเหมือนกัน คือการปรับสภาพแวดล้อมค่ะ
ปรับสภาพแวดล้อมยังไงครับ
ก็คือจัดสิ่งรอบตัวให้มันเอื้อให้การทำนิสัยที่เราต้องการนะง่ายขึ้น แล้วทำให้นิสัยที่เราไม่อยากทำอ่ะยากขึ้น
อ๋อ เช่น ถ้าอยากกินคลีนก็ไม่ซื้อขนมเข้าบ้านเลย
ใช่ค่ะ หรือถ้าอยากอ่านหนังสือก็เอาหนังสือไปวางไว้ตรงหัวเตียงแทนมือถือ
จริงด้วย การมีสิ่งล่อใจอยู่ใกล้มือมันเปลืองพลังใจต้านทานเหมือนกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ เราออกแบบสิ่งแวดล้อมให้ช่วยเราได้ แล้วก็เอ่อสุดท้ายการให้รางวัลตัวเองเล็กๆ น้อยๆ ก็ช่วยได้มากนะคะ
ให้รางวัลเหมือนติดสินบนสมองหรือเปล่าครับเนี่ย
ฮ่าฮ่าก็คล้ายๆค่ะ คือสมองเราเรียนรู้ผ่านการได้รางวัลเนาะ พอเราทำนิสัยใหม่ได้สำเร็จตามเป้าเล็กๆ เช่น ทำครบ เจ็ด วันแล้วก็ให้รางวัลตัวเองอาจจะไปกินกาแฟร้านโปรด
อือหือ
หรือถ้าทำครบเดือนก็อาจจะซื้อของเล็กๆ น้อยๆ ที่อยากได้ มันช่วยสร้างเอ่อวงจรความสุขในสมองว่าพฤติกรรมนี้มันดีนะ มันนำไปสู่สิ่งดีๆนะคะ
เข้าใจเลยครับ มันมีคำพูดหนึ่งของ James Clear ผู้เขียน The Atomic Habits ที่ผมว่าสรุปเรื่องนี้ได้ดีมาก เขาบอกว่าเอ่อ we do not rise to the level of our goals, we fall to the level of our systems.
โอ้โห คำนี้คมมากค่ะ ชอบมากเลย
ครับ แปลประมาณว่าคนเราไม่ได้ไปถึงเป้าหมายด้วยความยิ่งใหญ่ของเป้าหมายหรอก แต่เราไปถึงได้แค่ระดับของระบบที่เรามี
ใช่เลยค่ะ มันย้ำว่าแค่ตั้งเป้าสูงๆ มันไม่พอ ต้องมีระบบหรือกระบวนการเล็กๆ ที่ดีที่ทำได้จริงทุกวันมารองรับด้วย
ระบบที่ดีคือสิ่งที่พาเราไปถึงเป้าจริง ไม่ใช่แค่แรงฮึดเป็นพัก
ถูกต้องค่ะ ความสม่ำเสมอที่มาจากระบบนี่แหละสำคัญกว่าการต้องทำให้ perfect ทุกครั้ง ทำน้อยๆ แต่ทำตลอดดีกว่าไม่ทำเลยนะคะ
ๆ สรุปก็คือ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ มันไม่ได้มาจากการหักดิบเปลี่ยนร้อยเปอร์เซ็นต์ในวันเดียว
อืม ใช่ค่ะ
แต่เกิดจากการค่อยๆ สะสมชัยชนะเล็กๆวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี้เอง
มีคำพูดหนึ่งที่น่าจะให้กำลังใจได้ดีนะคะ เขาบอกว่าชีวิตไม่ได้เปลี่ยนเพราะคุณทำสำเร็จครั้งเดียว แต่มันเปลี่ยนเพราะคุณไม่ยอมหยุดทำแม้ในวันที่ไม่อยากทำก็ตาม
โหชอบประโยคนี้จังครับ งั้นสุดท้ายนี้คำถามที่เราอยากจะฝากไว้ให้ลองคิดกันก็คือ
ค่ะ
วันนี้ไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์เล็ก ๆ ที่เราจะลองเริ่มต้นทำได้เลยเนี่ย มันคืออะไร
ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลยนะคะ อาจจะแค่วิดพื้น ห้า ครั้งอย่างที่ว่า
ครับ
หรือเขียนบันทึกสั้นๆ สักย่อหน้า อ่านหนังสือหน้าเดียว ฟังอะไรดีๆ ห้า นาที
หรือแค่ตื่นนอนแล้วลุกเลย ไม่กด snooze นาฬิกาปลุก
ใช่ค่ะ แค่นั้นก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ยอดเยี่ยมแล้วค่ะ เริ่มเล็กๆ นี่แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญ